กลับมาแล้วแทนแทนป่าได้อะไรมา จึ้ง นี่เลยครับสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ภูเรือนะคะนี่ นี่เลยต้นนี้กำลังมีไหลนะคะมาต่อได้อีกนะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะทุกคน ต้นใหญ่มาก ดูดิสตรอเบอรี่ภูเรือ
ตลาดไม้งามโคกกรวด
มีแต่ต้นสวยๆอันนี้ผักอะไรนะตัวเอง
ปูเล่ค่ะ
บูเล่มันเป็นเหมือน
เหมือนคะน้าเลยค่ะเก็บกินได้เหมือนกัน
อ๋อ อืม มีต้นไม้เยอะแยะเลยมีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะมาจากภูเรือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ร้านนี้รับคนละครึ่งด้วยนะคะ ร้านอุ้ยกะเจน นี่เลยมีเบอร์โทรศัพท์ด้วย ต้นไม้เยอะแยะเลยเนาะมี ดอกไม้มีอะไรเยอะแยะเลย
มีหน้าแมว มีผีเสื้อ มี
บานไม่รู้โรย
มีคริสต์มาส มีบานชื่นหงอนไก่
เยอะแยะเลยดู ร้านนี้เขาต้นไม้เขาสวยนะ เพราะว่ามาซื้อประจำอ่ะ แล้วก็มาซื้อดินพี่ชายก็จะมาซื้ออะไรอ่ะซื้อดินซื้อต้นไม้นี่แหละร้านนี้แหละ
ทั้งหมดร้อยยี่สิบบาทพร้อมดินนะคะ
จ้า
ไม่หวง เดี๋ยวมาใช่ไหมพี่
เฮ้ยผมนี่
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถใส่พี่นะ
โอ้มีรถไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถเข็นไปก่อน อยู่ไหนคะ
นี่ บ้าน บ้าน
ว่าพ่อเอารถไปใส่ส่งพี่กันแล้ว เดี๋ยวเอารถใส่ไป เอาใส่รถก็ได้
กวักมรกตแสงเงินแสงทองเงินเต็มบ้าน ต้นไม้มงคลทั้งนั้นเลยนะคะ ซุปเปอร์เรดนะฮะเพิ่มทรัพย์โกลเด้นเฟรมอัญมณี ร้านนี้ต้นไม้สวยมากๆเลยทุกคน มีทั้งไม้ดอกนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้มงคล เต็มเลย มามาเที่ยวมาชมมาซื้อได้นะคะ ร้านอยู่ ที่ตลาดไม้ดอกโคกกรวดนะคะ จังหวัดนครราชสีมา กลับมาแล้วแทนแทนป้าได้อะไรมา จึ๊ง นี่เลยครับสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ภูเรือนะคะนี่ นี่เลยต้นนี้กำลังมีไหลนะคะมาต่อได้อีกนะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะทุกคน ต้นใหญ่มาก ดูดิสตรอเบอรี่ภูเรือ ไปตลาดไม้ดอกทีไรนะป้าก็จะได้นี่แหละ พวกต้นมงต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับมานะวันนี้ป้าไปซื้อดินมาเพิ่มนะ ป้าจะมา มาแบ่งกอมาแบ่งไอ้เนี่ยผักกาด ป้าซื้อผักกาดมาโรยนะเต็มกระบะเลยเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกัน ป้าจะเอามาขยายมันออก ดูนี้ก่อนเลยสตรอเบอรี่คือใบใหญ่มาก มีไหลด้วยเนี่ยดูดิ แล้วก็นี่เลยต้นนี้อันนี้ต้นนี้ป้าซื้อมาตั้งแต่รอบที่แล้วนะจำไม่ได้แล้วว่าชื่อต้นอะไร ดูดิ ป้ามาวางไว้หน้าบ้านนะไม่รู้ตัวอะไรเข้าไปอยู่ในเนี้ย ดูดิแหว่งเลย คือดอกก็สวยมากอะ่ะ นี่ โอเคค่ะถ้าเกิดใครอยากจะซื้อนะไม้ดอกไม้ประดับไม้ประดับนะคะทุกคนคือช่วงนี้เลยเนี่ยเขาซื้อกันเยอะมากเลยอะ ทั้งไม้ดอกไม้ประดับ หลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปได้นะตลาดไม้ดอกโคกกวดนะคะ นี่เลยตลาดไม้ดอกโคกกวดจังหวัดนครราชสีมา เป็นตลาดใหญ่เลยนะมีสองฝั่งนะคะทุกคน มีสองฝั่งนะคะโอเคค่ะวันนี้ป้าไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากมากครับสวัสดีครับ